เป็น background เป็น background เล่นเกม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง
ใช้ภาษากายใช้ภาษากายอย่างเดียว
มื้อนี้ครับบรรยากาศเราอยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน
ก็ได้
สวัสดีครับ
ไม่ได้ก็เลยติดกันเลย
มันปีนนะ
แล้วทีนี้ภาษาก็จะพูดขึ้น เป็นอย่างสู
นะครับพี่น้อง
สูเป็นอย่างสูเป็นอย่าง
อันนี้อื้อบักแช่
สูเป็นอย่างสู
โอ้ย
เชียวนั่น
อีห่าเว้ย
เชียวนั่นไปอยู่ในเต็นท์แต่ว่ากับยายอุ้มอยู่เต็นท์ ไปดึงส่ง
ไปทั้งเขา
ไปดึงส่งลง
เร็วเร็วเร็ว
ลงมาเลยเนี่ย
อันนี้เล่นนะดิอันนี้เล่นนะดิเร็วจะให้ซ้อมเร็ว
เตี้ยใครอยู่ใส่ส่งไหน
เจ้ายืนมองคอค่อยทั้งเลย
บ่ ดึงบ็อกเซอร์กูแม่แซกห้ากูบ่ใช่ส่งในนี่สิบ้างแนว
เฮามากอะไรน้องหยอกแน่
ให้ให้ให้
เออ แซกกูเริ่มบ่ไว้ใจแล้วเด้แซกอ่านกินกูไอ้ฟุกดากขาวๆมานะแซกอาบน้ำนำกูแม่
เป็นอย่างสู ก้มหน้าก็ได้
เอา
จะได้อันแซกใส่สโลงแม่บ่ใส่สโลงได้แม่ฮื้อดากให้กูเบิ่งแม่ว้ายช่วยด้วย
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
ว่ามันกวางเพี้ยนมึงน่ะล่ะ
เนี่ยไอ้เนี่ย
เออ
เออ
นี่มันตุ่มหอยคันเนี่ย
เออ
เอา
ที่นี่โทรศัพท์เขาเลยสายเข้าเลย
มันผู้ใดตาย
อ่ะโอเคนะเขาเปิด
เจ้าจ้ะ
มึงน่ะสิตาย
ตัวกูแล้วนะสูปุ๊บ แล้วก็โทรศัพท์เขาเลย
มึงอะต้องตาย
น้ำกันเลย
ตั้งเสียงไว้นะตั้งเสียงตั้งเสียงไว้
ภาษากาย
เดี๋ยวหนูเปิดเสียงในว่าอีป้าเปิดเสียงไหมนี่ ไม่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  ไม่
ภาษา
นี่อยากเลยไม่ดังว่าก็เล่นเกมไม่สนใจไม่สนใจใช้ภาษากายให้รู้ว่าเราอยู่
นะครับพี่น้อง ทีมกล้องของพี่นัทนะครับผมทีมกล้องพี่นัท
เอาใหม่พี่เลโทรมาใหม่
ไฟระบบไฟพบ
อ่ะ เขาเปิดตัว
พร้อม นะครับผม
อ่ะนอน
ว่าจะเป็นกล้องว่าจะเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผม
เร็วโทรเข้าค่ะโทรเข้า
นั่นล่ะมึง
มามา
กำ กำแล่นต่ำมึงเฮ็ดกูว่าหั่นนี่ กำแล่นต่ำมึงเฮ็ดกูว่าหั่นนี่
อ่ะ อ่ะรับสายไปหนูรับสาย
แล้วถือผ้าล้มแขน
เดี๋ยว คุยเลย
คุณผู้กำกับให้พี่น้อง
เอา ฮัลโหลเธอ เธอเห็นอย่างอยู่โทรมาเห็นอย่างบอ เขาก็คิดหอดเธอคือกัน เข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลย ไม่อย่างเธอ
ยืมเงินเนี่ย
โอ้ยมายืมเพื่อนแน่จังเลยล่ะ
<laughs> เอากูตีแก้วพูดได้ไหม
อ๋อคุยกันมาโดนเลยว่า
<laughs> อันไม่เรื่องสิบอก
อย่างพี่
ยืมเงินแน่ <laughs> มันจะโทรมาไหม
เจ้าได้ยินหยัง
ทุกคนก็ดีใจ
บ่ได้ยินเด้อสิบ่ได้ยินเด้อติ
อย่าอย่าเสียงอย่าใช้เสียงใช้ภาษากายอย่าใช้เสียง
บ่มีธุระ
แต่โทรหาเพราะว่าเงินช็อต
โอเคเขิน
กูโทรกูบ่ร้องเพลงเนี่ยใช่แอดหูฉี่กูนี่พะนะอัดเสียงมา
เนาะ
<laughs> กูอัดจังซี่มานะจ๊ะว่าบ่มีธุระแต่โทรหาพ่อคิดฮอดไหม
ตกลงจ้า ตกลง ตกลงจ้า ตกลงจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นไหนไปครับ
มึงอะไว้ใจมากเลย
โอเคสิพาไปจัดงานเด้อพาไปจัดงานเขาดาว
พ่อไปจัดงานก่อน
จ้าแล้วก็ว่างเลย จ้า แล้วก็จิ้ม กรีดวะนี่
กว่าบันเทิงเล่นต่ำไปทางนี้
อีน้ำตาล จูบูทางกลับบ้านเสียมืดค่ำปานนี้แล้ว
อีหยังเนี่ยนี่
แม่ทากินข้าวอยู่
นี่น้ำตาลมาแตกแบบว่า
เอากันเลยอยู่
ฮะ
มันก็มีกันแบบกันเลยนี่ เนี่ยเขามายืนเลย
เนี่ย
เนี่ยเขามายืนปุ๊บอีอังกฤษอีกรอบนึง
อ๋อ กูว่าคนมีจรรยาบรรณอยู่เนาะ กูไม่ในแอดได้เลยเพราะสิบ่มีจรรยาบรรณในการใช้ชีพ
ครั้งแรกจะไม่ได้ยิน อีน้ำตาลบ่ได้ยินอีน้ำตาลทางนี้หยุดหันหน้ามาทางนี้หยุดหันหน้ามา
อย่าสิว่าอ้ายข้อยหลายเถาะ ถึงมันสิเป็นเรื่องจริงก็ตาม
อีน้ำตาล
เออ
อ่ะถูกต้อง
มันบ่มีจรรยาบรรณเนี่ยนะ
หันหน้ามาเอา
กูไม่อยากเว้าดอกดิ
เดี๋ยวใจเย็นนะ น้ำตาลทีแรกว่าได้ยินครั้งที่สองให้เสียงนะอีน้ำตาลทางนี้หันมามึงเป็นอย่างนั้น
ตอนนี้เรายังทำงานอยู่นะครับผม
อีแม่มา ใครหายก็ว่าแม่มาบอกให้ข้ากลับบ้านแม่มานั่
อยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องกองถ่ายเราวันนี้
แม่แม่มึงอยู่บ้านมึงก็บอกกลับบ้านทำมืดตื่นตากลับกับกูเดี๋ยวนี้หน่อยๆเลยแข็งๆเลยเราก็ถึงกลับกับกูเดี๋ยวนี้กลับเอามึงเป็นพ่อกูติจมไปน้ำน้ำเป็นพ่อกูติเอียง
ทีมงานพี่นัทนะครับผม
เออจนไปนะจมไป
ไป เออท่านอีกอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย แล้วก็จะจบที่ตรงนี้ซีนนี้จบที่ตรงนี้โอเคไหมนิดเดียวน้อยๆนิดหน่อยๆแคนๆจำได้ปะแค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรมาก
จ้า
อีน้ำตาล
ให้ให้มันแบบ
จ้า
เสียใจเด้เสียใจ เอาเอาห้าเนี่ยเอาห้าเอาห้า
หาอารมณ์หาอารมณ์ก่อน
ให้แบบ
ก็จะมาเลี้ยงตันไง
กว่าบันแท่งต่ำเขาพี่น้อง
สะอึกอย่างนี้ได้ไหม อย่า สะอึกผมนะเธอ ต้องมีเพลงเนาะเพลงแบบอันนี้เนาะแบบว่าเปิดเพลงเศร้า
เออประเภทวิว
ไอ้เนี่ยเพลงอะไรบ้าง จนไม่เห็นกับตามันจะมีลิขสิทธิ์ไหม
บอก
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
แล้วแล้วเปิดไฟปุ๊บเอ้าโอ้สวะ กูต้องกูต้องมาดีใจกับมึงอะไรอย่างงี้
อยากอยากอยาก ไม่อยากอยากฟังอยากเปิดเพลงเศร้าปุ๊บเธอร้องให้ปุ๊บเขาปิดเพลง มันเป็นอย่าง มันเป็นอย่างกระสูจัง
โอเค
เออ
โอเคค่ะเดี๋ยวไอ้เซ็ตกล่องเลยนะคะ
เอาเงินมายืมเนี่ยโต
อ่ะนั่นนั่นขอมานั่นหาจังหวะเข้า
ทำไมมาเธอ
นั่นหาจังหวะเขาเด้อ ตอนเขาแบบอ้ายดีใจนะ ดีใจเหรอนะดีใจ อันนี้ก็ อีน้ำตาลอีน้ำตาล ให้มันแบบธรรมชาตินิดนึงตัวเองอย่าอย่าไปเก่งบทมากให้มันธรรมชาติคือจังอันนี้เป็นน้องเฮาอีหลีให้น้องที่เราเป็นน้องเฮาเขาสิมานั่งกับบ้านอีน้ำตาลไม่ได้ยินอีน้ำตาลท่านนี่ก็หยุดแล้วหยุดแล้วก็หันมา อัน มึงเป็นอย่างนั้นตรงมึงเป็นอย่างนั้น แล้วก็กลับบ้านน้ำกูเดี๋ยวนี้แม่ทากินเขาเอาไหนๆเลยกลับบ้านน้ำกูเดี๋ยวนี้แม่ทากินเขามึงเป็นพ่อกูบอกห้องน้ำกรดคือแต่ก็ไปนะแต่ก็ลุกไปลากเอาแขนน้องไปเลยจำได้ไหมคะว่าพูดอะไรบ้าง เอาน้ำตาลเดี๋ยวที่สอง
อีน้ำตาล
อ่ะ มึงเป็นอย่างมึงเป็นอย่างนั้นเขาบอกสองเสียมึงเป็นอย่างนั้น
มึงเป็นอย่างนั้น
แม่ว่าตามไปกินข้าว
บอกมึงกลับบ้านน้ำกูเดี๋ยวนี้แม่ทากินเขาเอาแค่นี้เลย
มึงกลับบ้านกับกูเดี๋ยวนี้แม่ทากินข้าว มึงกลับบ้านกับกูเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ขอธรรมชาติกว่านี้ขอธรรมชาติกว่านี้ขอมานี่เดี๋ยวอุ้มเจียนให้บ้างอุ้มเจียนให้บ้างมานี่
เอาดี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 
อีน้ำตาล เมียบอกทากินข้าวมึงเป็นหยังจะบอกกลับบ้านอยู่นี่ลูกเดี๋ยวนี้
ไม่อยากมาดัน โอ้แม่
แม่ทากินข้าวอยู่นี่แม่ไป
ตามมึงไอ้
คือจังกูย่างไม่มันด่าน่ะเนาะอืม จำย่างให้เขาด่าเขาจังว่า
เจ้าก็ปึกให้ปึกขาดแล้วพี่
กูมาเสียเปรียบนิดหน่อยจ้ะล่ะ
โอ้ยเสือเดี๋ยวหน่อยถอนงอกแล้ว
อืมซ่อมบุญให้เขาเนาะ
เออ
ไอ้นี่ได้ปะปักปักฟุกมาหัน หยาบตัวนี้
เกียบออก
ไม่ยังยิง ไม่ยังเธอ
นั่น
เนี่ยไอ้สันแล้วเออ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 อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเรียน
โอ้ยบัดซุ่มหน้าตาขึ้นหนูนี่ยอมเนาะซุ่มหน้าตาขึ้นหนูด้วยกันเนี่ย
ได้ว่าเป็นตายากเนาะ
มึงเป็นอย่างนั้น กลับบ้านนะกูเดี๋ยวนี้แม่ทากินเขามึงกลับบ้านนะกูเดี๋ยวนี้ข้างไง ข้างดิ แค่นี้
มันก็ได้กูข้างเขียวอีห่าเนี่ยกูไม่ตีเราแล้วนี่มัน
มึงเป็นอย่างนั้นปุ๊บจับเอามือเลย
ไม่นะสามปีนะเนี่ยโลกจนบวงหนู
เรียกซุ่มซุ่ม
เออ
คือว่าเฮ็ดอะไรดีๆเลยแบบ
เดี๋ยวเนี่ยออยหนูไว้แล้วมาสั่นหล่อเนี่ยนะ
เฮ้ยก็หนูตัวนี้ประกล้าศกิน
ครับพี่น้อง เอา พี่น้องคลิปนี้ก็จะไว้สนิทสักกันนะครับผมพอกันคลิปหน้า